ตามชอบจ้ะ พริกป่น รสดี น้ำส้มสายชู อิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล ต้มให้เดือด ไม่ต้องเคี่ยว เดือดน้ำตาลละลาย ใช้ได้ จ้ะ ราดลงไปเลย คลุกให้เข้ากันจ้ะ กระเทียมจ้ะ กระเทียมเจียว ใส่ลงไป คลุก คลุก จ้ะ